ขอประนามเพื่อนสสบางคนมีพฤติกรรมกล่าวหาสสสุภาพสตรีพรรคก้าวไกลของผมครับโดยปกติเราสามารถนำอาหารกลับได้ครับเพราะมันเหลือครับท่านประธานแต่พฤติกรรมของสสท่านนี้ซึ่งเป็นสุภาพบุรุษถ่ายภาพสสสุภาพสตรีของพรรคก้าวไกลไปลงสื่อโซเชียลผมรับไม่ได้ครับ
อาหารไม่ผิดจะเอาอาหารกลับบ้านหลังจากเลิกประชุมแล้วมันเหลือแล้วก็เสียของเอาไปบริจาคก็เหนื่อยฮะที่จะขนไปใช้แรงงานใช้คนใช้รถ
จากกรณีดราม่าในอาคารรัฐสภา เมื่อสสชายจากพรรคภูมิใจไทยรายหนึ่ง ได้โพสต์ภาพลงอินสตาแกรมพร้อมข้อความว่าพบเห็นอดีตดาราสาวลักลอบนำอาหารสภากลับบ้าน เมื่อค่ำวันที่ 6 กันยายนที่ผ่านมา ต่อมาหมิวสิรินพัฒน์กองตระการ สสกรุงเทพมหานครพรรคก้าวไกล ออกมาตอบโต้ว่าอาหารที่เหลือมากมายหลังปิดประชุม หากไม่ห่อกลับบ้าน เจ้าหน้าที่ต้องแจกจ่ายอยู่แล้ว ซึ่งหมิวใช้สิทธิ์ตามที่มี และเป็นคนที่อยู่จนเลิกประชุมทุกครั้ง พร้อมตั้งคำถามว่าอาหารที่เตรียมไว้ให้ตามจำนวนสส หากมีสสเข้าประชุม อาหารจะเหลือแบบนี้หรือ จากนั้นประเด็นนี้ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมออนไลน์ทันที โดยที่พิเชษฐ์เชื้อเมืองพาน รองประธานสภาคนที่2ได้ชี้แจงกับสสที่ได้ถามว่าสสห่อข้าวสภากลับบ้านทำได้หรือไม่ ซึ่งคำตอบที่พิเชษฐ์ให้ไว้ และต้องถือเป็นบรรทัดฐานในครั้งต่อไปคือ ไม่มีกฎหมายใดห้าม สามารถนำข้าวสภาหลังจากปิดประชุมห่อกลับบ้านได้ เพราะที่ผ่านมาเคยมีอาหารเหลือจนเน่ามาแล้ว แต่กรณีสสนำข้าวสภากลับบ้าน ไม่ได้เกิดขึ้นยุคนี้เป็นครั้งแรก เพราะในสภาชุดที่ผ่านมา เคยมีกรณีสสห่อข้าวกลับบ้าน จนรังสีมารอดรัศมี อดีตสสสมุทรสงครามพรรคประชาธิปัตย์ได้ออกมาสะท้อนหลายครั้งว่าสสยังไม่ทันได้กิน ก็มีคนนำข้าวสภาใส่ถุงกลับบ้านแล้วสำหรับการจัดอาหารและเครื่องดื่มเพื่อรับรองสสในวันที่มีประชุมสภา และรับรองสมาชิกรัฐสภา ในวันที่มีประชุมร่วมรัฐสภานั้น อยู่ภายใต้การดำเนินการของสำนักงานเลขาธิการสภา ในงบประมาณประจำปี 2566 พบว่าได้จัดสรรค่าอาหารเลี้ยงรับรองสสรวม 72,031,000 บาท สำหรับมื้อจัดเลี้ยงตามระเบียบสภาได้กำหนดว่าต้องจัดเลี้ยงและรับรองอาหาร 2 มื้อ คืออาหารกลางวันและอาหารเย็น และมีอาหารว่างในช่วงเช้า นอกจากนี้หากมีกรณีประชุมสภาเลิกหลัง 20 นาฬิกา จะมีมื้อพิเศษเป็นอาหารค่ำและอาหารรอบดึกเพิ่มเติม ดังนั้นหากหารเฉลี่ยแล้ว สสจะมีค่ากับข้าวเฉลี่ยต่อวันอยู่ที่ 1,000 บาทต่อ 1 คน ขณะเดียวกันนอกเหนือจากอาหารเลี้ยงรับรองสสในวันประชุมสภาแล้ว ตามงบประมาณปี 2566 ยังมีงบเพื่อจัดหาอาหารเลี้ยงรับรองกรรมาธิการของสภา ที่ได้รับการจัดสรรในปีงบประมาณ 2566 อีกถึง 34,846,100 บาท รวมทั้งยังมีอาหารรับรองวิปฝ่ายค้านอีก 1,260,000 บาท ดังนั้นหากวันประชุมสสมีประชุมกรรมาธิการ ก็สามารถรับประทานอาหารได้ทั้งห้องอาหารและห้องกรรมาธิการ รวมเบ็ดเสร็จในส่วนของค่าอาหารสภาที่รวมจากกรรมาธิการ วิปฝ่ายค้าน และสสในวันประชุมแล้ว ตลอดปีงบประมาณ 2566 จะมียอดรวมทั้งสิ้น 108,137,100 บาท แต่ขณะนี้การใช้จ่ายของสภาชุดที่ 26 ถือว่าตกรอบของปีงบประมาณ และยังไม่มีงบประมาณใหม่เข้ามา ดังนั้นต้องใช้เงินที่เหลือจากสภาชุดที่ผ่านมาไปพลางก่อน แต่นอกจากค่าอาหารรับรองแล้ว สำนักงานเลขาธิการสภายังจัดสรรงบประมาณเพื่อเป็นสวัสดิการและดูแลสสอีกหลายรายการ ตั้งแต่ค่าเดินทาง ค่าเช่าที่พัก ค่าพาหนะ ค่ารักษาพยาบาลประกอบด้วย 1. ค่าเบี้ยเลี้ยงเช่าที่พัก ค่าพาหนะของสสปี 66 ได้รับจำนวน 81,531,400 บาท 2. ค่าเบี้ยเลี้ยงเช่าที่พัก และค่าพาหนะของกรรมาธิการปี 66 ได้รับจำนวน 47,492,100 บาท 3. ค่ารับรองในตำแหน่งประธานรัฐสภา และรองประธานสภาคนที่ 1 และคนที่ 2 รวม 8 ล้านบาท 4. ค่ารับรองผู้นำฝ่ายค้านในสภารวม 2 ล้านบาท 5. ค่าเดินทางไปต่างประเทศของประธานสภา และรองประธานสภารวม 4 ล้านบาท 6. ค่าเดินทางไปต่างประเทศของผู้นำฝ่ายค้าน 1 ล้านบาท 7. ค่าใช้จ่ายเพื่อสนับสนุนการทำงานของกรรมาธิการจำนวน 52,500,000 บาท 8. ค่าจัดสัมมนาของกรรมาธิการ 39,375,000 บาท 9. ค่าจัดสัมมนาของกรรมาธิการวิสามัญ 3,375,000 บาท 10. ค่าเดินทางเพื่อปฏิบัติหน้าที่ภายในประเทศของกรรมาธิการ 31,500,000 บาท 11. ค่ารับรองปฏิบัติหน้าที่ในประเทศของกรรมาธิการวิสามัญ 12 ล้านบาท 12. ค่าดูงานต่างประเทศของกรรมาธิการ 49,525,400 บาท ส่วนค่ารักษาพยาบาลสสสามารถเข้ารับบริการได้ทั้งสถานพยาบาลของรัฐและเอกชน โดยมีเกณฑ์เบิกจ่ายอาทิ กรณีผู้ป่วยในได้ค่าห้องค่าอาหาร 4,000 บาทต่อวัน แต่ไม่เกิน 31 วันต่อครั้ง ค่าห้อง ICU 10,000 บาทต่อครั้ง สูงสุด 7 วันต่อครั้ง ค่ารักษาพยาบาลทั่วไป 100,000 บาทต่อครั้ง ขณะที่เงินเดือนเงินเพิ่มของสสนั้นจะได้รับเดือนละ 113,560 บาท ส่วนสสที่มีตำแหน่งประธานสภาจะได้เงินเดือนและเงินเพิ่มรวม 125,590 บาทต่อเดือน และรองประธานสภาและผู้นำฝ่ายค้านจะได้รับ 115,740 บาทต่อเดือน ส่วนเบี้ยเลี้ยงของกรรมาธิการนั้นตามระเบียบของสภากำหนดให้ได้รับ 1,500 บาทต่อวัน หากเป็นการประชุมอนุกรรมาธิการจะได้รับ 800 บาทต่อวัน ดังนั้นผู้ที่ได้รับเลือกเป็นสสในสภา สังคมหลายฝ่ายก็มองว่าต้องทำงานให้คุ้มค่าเงินเดือนเบี้ยเลี้ยง และสวัสดิการมหาศาลที่ได้รับไป เพราะทุกบาททุกสตางค์ก็มาจากภาษีของประชาชนทั้งสิ้น